ลองมาดูแต่ละพื้นที่กันบ้างค่ะ เพราะว่าในขณะนี้ต้องบอกว่าฐานปฏิบัติการชุดพิทักษ์ป่า พระนามาภิไธยส่วนที่ 2 ตำบลอัยเยอร์เวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ เพื่อนำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปมอบให้กับกำลังพลตำรวจนะคะตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ค่ะ ต้องบอกว่านะคะในช่วงเวลานี้ค่ะหลายพื้นที่นั้นประสบปัญหาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่ากำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกนายยังมีกำลังใจที่ดีเยี่ยม ยังยิ้มแย้มพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาอย่างเป็นกันเอง ซึ่งน้ำท่วมฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตชด.ครั้งนี้ น้ำท่วมมากกว่าปี 2558 เสียด้วยซ้ำนะคะสำหรับฐานนางนวลซึ่งเป็นฐานทางเข้าป่าฮาลาบาลาน้ำท่วมเต็มที่นอน ห้องครัวแล้วก็บก.ควบคุมเจ้าหน้าที่ก็ยังพอที่จะสามารถผูกเปลนอนได้ แต่อุปกรณ์สื่อสารทั้งวิทยุและ ตอนนี้นะคะหลายพื้นที่นั้นก็กระทบเหมือนกัน รวมถึงการวางแผนงานด้วยนะคะกำลังพลยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิม ถึงแม้ประสบปัญหาน้ำท่วมเจ้าหน้าที่ตชด.ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ปัตตานียังคงน่าเป็นห่วง เนื่องจากว่ามวลน้ำจากเขื่อนบางลางนะคะ ที่อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลาที่ถูกปล่อยออกมาจากมวลน้ำก้อนแรก ได้เข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนราษฎรที่อยู่ติดกับแม่น้ำปัตตานีแล้ว จุดแรกนะคะที่ได้รับผลกระทบก็คือพื้นที่หมู่ที่1นะคะทางด้านของตำบลเขาตูมอำเภอยะลัง จังหวัดปัตตานี ซึ่งอยู่ติดกับอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเนี่ยแหละค่ะทำให้ประชาชนหลายหลังคาเรือนต่างต้องกางเต็นท์ไว้บนถนนสาย 410 เป็นทางยาวเลยนะคะ พร้อมทั้งขนย้ายนำสิ่งของเครื่องใช้มาไว้ที่เต็นท์ด้วยค่ะ เพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำที่คาดว่าจะทวีความเพิ่มมากขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันกับที่ตำบลปะกาฮารังอำเภอเมืองปัตตานี ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่ติดกับแม่น้ำปัตตานี ระดับน้ำสูงขึ้นอีกนะคะทำให้ขณะนี้น้ำได้เข้าท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านตลอดทั้งสายแล้ว ส่วนภายในหมู่บ้านระดับน้ำก็สูงเกือบ 1 เมตรนะคะ ชาวบ้านในพื้นที่ก็ต้องใช้เรือท้องแบนในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านด้วย เห็นไหมคะสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดปัตตานีก็ขยายไปในพื้นที่อำเภอเมืองนะคะ หลายพื้นที่เหมือนกัน มีทั้งอำเภอเมืองอำเภอหนองจิกอำเภอยะรังอำเภอกระเพาะอำเภอสายบุรี แล้วก็อำเภอแม่ลาน โดยเจ้าหน้าที่ได้เตรียมรับมือสถานการณ์อย่างเต็มที่แล้ว โดยคาดว่ามวลน้ำจากจังหวัดยะลานั้นจะไหลลงไปสู่แม่น้ำปัตตานีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะมีมวลน้ำสะสมปริมาณมากที่สุดในวันนี้ และก็วันพรุ่งนี้อีกด้วย โอ้โห